อ้ายอลัน
อ้าวฝัน สแต็กข้าวแล้วบ่
ยังบ่ทันอยากแหม
บ่กินข้าวระวังเป็นโรคกระเพาะ
ห่วงเมียเด้นี่ เสี่ยเล่ไปไส
เสี่ยน่ะ ลาวไปกินเหล้าเมาอะกับบักหยองน่ะเมื่อคืนนี่ ปกติลาวก็บ่มาดอกเต็นท์น่ะ
เอาติ อ้ายอลัน เสี่ยบ่อยู่น่ะ โดดงานไปเที่ยวหนองประจักษ์กันเถาะปะ
บ่เอาอะ เดี๋ยวเล่มันก็ดุอีกละ
โอ๊ย แม่นพ่อบ่แม่นแม่กูเด้ล่ะ อ้ายอลัน ขอเงินไปกินตำป่าแหน่จัก 60 บาท ไปกินคนเดียว
ค่าแรงอ้ายมื้อละ 80 บาท ขอเงินอ้ายละ 60 บาท มื้อใดอ้ายสิรวยล่ะฝัน
รวยติ น้ำหน้าเจ้าอ้ายเนี่ยบ่มีปัญญาพามันเป็นรวยดอก
ฝัน คือเว้าของอ้ายจั่งซี้ ซุมื้อนี้อ้ายเฮ็ดหน้าตาดีๆ จั่งซี้ อ้ายก็เมื่อยอยู่เด้
แล้วเป็นหยังล่ะ จำใส่หัวอ้ายไว้เลยเด้อ คนจั่งอ้ายเป็นลูกจ้างเขาตลอดชีวิต คนจั่งอ้ายเป็นลูกจ้างเขาตลอดชีวิต ป๊าด บีเอ็มเลยบ่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าที่นี่รับตรวจช่วงล่างด้วยไหมครับ
รับค่ะ ทั้งช่วงล่างและช่วงบนก็ได้ค่ะ
หึ อะไรนะครับ
อ๋อ ฝันหมายถึงว่ารับตรวจทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ งั้นก็ดีเลยครับ
ผู้ใดเขียนบทวะ คือเอารถบีเอ็มมาซ่อมในอู่แบบนี้ เป็นบ้าบ่
วันนี้ลูกค้าจะให้ฝันดูแลรถให้เลยไหมคะ
ได้ครับ แต่ว่าเที่ยงเนี้ยผมยังไม่มีคนไปทานข้าวผมเลย คุณฝันสนใจไปทานข้าวกับผมไหมครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่ารถมันจะเสร็จทันหรือเปล่าอะ
ได้ค่ะ เรื่องนั้นเดี๋ยวฝันจัดการให้ คุณ
ผมนครินทร์ครับ
ค่ะ ในบทไม่มีชื่อเล่นเหรอคะ
อ๋อ ผมเจ๋งครับ
พี่เจ๋งคะ เดี๋ยวฝันพาไปรอด้านในก่อนนะคะ ตรงนี้มันร้อนอ่ะ
ได้ครับ
เว้าพื้น เขาก็ใส่ซื่อเล่น กูก็ใส่ซื่ออลันวะ เมียกูกะเดยเนาะ เขาขี่รถบีเอ็ม ตาเหลียกมอกกวากอยู่ ลูกค้าครับ มารับรถบ่ครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้ารอสักครู่เด้อครับ กำลังสิเก็บรายละเอียดจักหน่อย เดี๋ยวก็แล้วแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปรอคาเฟ่ข้างในอู่แล้วกันนะคะ
แม่นครับ เออ ใช่ครับ ผมสิไปเอิ้น เออ ผมสิไปเรียก
โอเคค่ะ
ครับเสี่ย กุญแจรับรองอยู่ในห้องลูกค้าครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ นี่ฝัน ตัวเฮ็ดอิหยังกันน่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเด้ล่ะ พอดีคุณเจ๋งเฮ็ดกุญแจตกหม่องนี้ เขาก็เลยก้มมาเก็บซื่อ
ๆ อ๋อ เย้ เห็นบ่ล่ะกุญแจน่ะ
บ่พ้อดอก ก็อยู่รถนั่นล่ะ ไปเอากุญแจไปเฮ็ดอันช่วงล่างให้เขาเจ้าแหน่ เขาเจ้าสิพาข้อยไปกินข้าว
รอก่อนได้ไหม พอดีรถสิเมี้ยนแล้ว ลูกค้าเขารอรับคือกัน
นี่ไอ้อลัน ก็ฮู้อยู่ว่าคุณเจ๋งอะเขามีธุระ ลูกค้าคนอื่นก็ถ่าไปก่อนตั๊ว
ได้ ฝัน เออ อย่าลืมปิดกระจกวะ ฝัน ไปไสกันมา
ผมก็พาน้องไปกินของอร่อยดิพี่ ก็พี่เล่นพาน้องกินแต่ตำป่า เนื้อทอด กินอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัน ผมก็แค่พาน้องไปกินของอร่อยๆ บ้างก็แค่นั้นเองพี่
ฝัน มานี่ เอาไปคุยไอ้ข้างในดู
ไอ้อลัน ค่อยๆ ดู พี่เจ๋งรอก่อนนะคะ
นี่ฝัน บอกอ้ายมาตรงๆ ว่าฝันกับบักตาเหลียงน่ะ ไปเฮ็ดอิหยังกันมา
ถ้าฝันเว้าความจริง ไอ้อลันสิรับได้บ่
อย่าบอกนะฝัน กับบักตาเหลียงนั่น
แม่น ฝันกับไอ้เจ๋งน่ะมีอิหยังกันแล้ว แล้วที่ฝันกลับมาก็เพื่อสิมาขนของแล้วก็มาบอกเลิกอ้าย
ฝันคือเฮ็ดแบบนี้ 47 มื้อที่ผ่านมานี่ ที่อ้ายคบกับฝันนี่บ่มีความหมายเลยติ
อ้ายอลัน คันอ้ายฮักฝัน อ้ายก็ปล่อยฝันไปมีความสุขเถอะเด้อ ไปมีอนาคตที่ดีเถาะ ในเมื่อมื้อนี้อ้ายเฮ็ดให้ฝันมีความสุขบ่ได้เลย
หยังคือสิเฮ็ดบ่ได้ จากอ้ายพัฒนาค่าแรงจาก 60 บาท กว่าสิได้เป็น 80 บาท มันบ่ง่ายที่คิดเด้ฝัน
80 บาทบ่ ฝันขอเงินอ้ายไปกินตำป่าแค่ 60 บาท อ้ายยังบ่มีให้ฝันเลย ในมื้อนี้ที่ฝันเห็นคืออิหยัง กลับมานี่เห็นอ้ายนั่งกินตำป่าคนเดียว เฮาเลิกกันซะ
ฝันอย่าทิ้งอ้าย ฝันอย่าทิ้งพี่
โอ๊ย ปล่อย
ฝันอย่าทิ้งอ้ายไป อยู่กินตำป่านำอ้ายก่อน
ปล่อยฝัน อ้ายไปกินตำป่าผู้เดียวซะ เฮาเลิกกัน
โถ่เอ้ย
ตำป่าอ้ายเป็นมัน เจ้าลืมบ่าวอ้ายได้จั่งใด อ้ายแพ้เขาหม่องใด อยากถามใจน้องนาง เขามีรถหรูพากินข้าวหม่องหรูหรา อ้ายมันตำป่าพาเจ้านั่งแต่รถห้าง เจ้ามาทิ้งอ้ายไว้กลางทาง เอาหยังน้อเฮ็ดใจ
ไปฝัน อ้ายไปกินตำป่าผู้เดียวซะ เฮาเลิกกัน
ไว้กลางทาง เอาหยังน้อเฮ็ดใจ
โทษนะคะ
อุ้ย ตื่นหมด ลูกค้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่ามารอรับรถตั้งแต่ EP แรกแล้วอะ ยังไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ คุณโอเคใช่ไหมคะ
ครับ ผมก็คิดว่าการที่ไปตัดผมมาใหม่ ผมก็ต้องกลับมาตัดใจจากเขานำ
ยังไงก็สู้ๆ นะ ฉันเชื่อว่ามันต้องมีสักคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกินตำป่าไปกับนาย
ครับ
แล้วค่าซ่อมรถเท่าไหร่คะ
อ๋อ 2,000 บาทครับ ฮัลโหล อะไรครับเสี่ย ฮะ มีอะไรนะ
คุณคะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ครับ ผมใช้โทรศัพท์กลับด้านตั้งแต่ EP แรกแล้ว ผมเลยไม่ได้ยินครับ ครับ ครับเสี่ย
ฉันโอนแล้วนะคะ พอดีไม่ได้พกเงินสด
ครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะเสี่ย แล้วหุ้นส่วนคนใหม่จะเข้ามาวันไหนคะ อ๋อ สิ้นเดือนเนาะ โอเคค่ะเสี่ย เดี๋ยวหนูจัดสถานที่ไว้ต้อนรับล่วงหน้าให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการ ผมว่าสิมาขอขึ้นเงินเดือน
คุณอลัน ทางบริษัทเพิ่งขึ้นเงินเดือนไปให้คุณเองนะคะ จาก 60 บาทเป็น 80 บาท ตามคำเรียกร้องของคุณเลยนะคะ
ที่ผ่านมาผมบ่ฮู้ ผมปึก ต่อไปนี้ผมจะบ่ยอมให้บริษัทผมกินเงินเดือนผมไปอีกแล้ว
ค่ะ คุณอลัน
ถ้ามื้อนี้ผมบ่ได้ขึ้นค่าแรง ผมสิลาออก
ใจเย็นๆ นะคะ คุณอลันมีตัวเลขในใจแล้วหรือยังคะ
มี ผมขึ้นมาแล้ว
งั้นคุณอลันอยากได้ตัวเลขเท่าไหร่เสนอมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวทาง HR จะนำเรื่องไปเสนอผู้ใหญ่ให้ค่ะ
ได้เนี่ยนะ
ได้ค่ะ คุณอลัน
ดี งั้นผมขอ 80 บาท เป็น 90 บาท ค้ำประกัน 8 ปี ไม่งั้นผมไม่ทำ
อนุมัติค่ะ
เฮ้ย ทำไมเร็วจัง
แหม ระดับพนักงานดีเด่นอย่างคุณอลัน ใครจะกล้าปฏิเสธล่ะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ผู้ใดก็ว่าจั่งซั้นล่ะครับ
เป็นไรอีกเนี่ย
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ คุณผู้หญิง
ได้ พอดีรถฉันเป็นไรไม่รู้อ่ะ ฉันขับรถเป็นอย่างเดียว ไม่รู้เรื่องรถเลย
อ๋อ ครับ ยังไงเดี๋ยวคุณ
เรียกฉันพรประภาศรีก็ได้ค่ะ ง่ายดี
คุณพรประภาศรี ขึ้นไปรออยู่บนรถเลยครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการให้ ชิวๆ ครับ
ค่ะ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ
โอ้ ว้าย โอ้ย
นายคนนี้มันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ฮะ อะไร
ซ้าย ซ้าย
อะไรนะ ไม่ได้ยิน
ซ้ายครับ เลี้ยวซ้าย
ฮะ
ซ้าย หักพวงมาลัยซ้าย
นี่นาย ใกล้เสร็จยังอ่ะ ยุงกัดฉันหมดแล้ว
อู่ซ่อมรถนะครับ ไม่ใช่ห้าง มันก็ต้องมียุงเป็นธรรมดา เรียบร้อยแล้วครับ คุณพรประภาศรี
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรฉันเนี่ย
ใจเย็นๆ ค่ะคุณพรประภาศรี ผมแค่เอาเสื้อไปห่มให้คุณเฉย
ๆ เอาเหรอ ฉันขอโทษนะ ฉันนึกว่านาย
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ คนจนๆ อย่างผม ทำอะไรก็ผิดไปหมดแล้วครับ
เฮ้ย มันไม่ใช่แบบนั้น นี่นายงอนฉันปะเนี่ย
ไม่ครับ ไม่ได้งอน
งอนเหรอ โอโอนะ นี่นาย ฉันขอโทษ
ขอโทษผมทำไม ผมไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็แบบนี้แหละ ที่เขาเรียกว่างอนน่ะ นี่นาย แล้วนายจะเดินไปถึงไหนเนี่ย ทำไมไม่ขับรถล่ะ
ก็เดินไปเอารถสิครับ
เอ้า แล้วรถนายอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่ตรงรถคุณเสียเมื่อวานนี้แหละครับ ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ฮะ อะไร
ซ้าย ซ้าย
เออว่ะ เขาทิ้งรถเราแล้วมาส่งเราที่อู่นี่หว่า ผิดหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ นาย ฉันขอโทษ
นี่คุณประภาศรี คุณจะเดินตามหลังผมทำไม
ก็นายไม่หายงอนฉันสักทีอ่ะ
นี่คุณจะเดินตามผมจริงๆ ใช่ไหม
โอ๊ย
นั่นเด้ เหมือนซีรีส์ที่กูเบิ่งอีหลีตั๊วนี่แหม
โอ้ เจ็บอ่ะ
คุณพรประภาศรี
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พอเลย
เอ้า ทำไมคุณรู้ว่าผมจะพูดแบบนั้น
ทุกเรื่องเขาก็พูดแบบนี้กันทั้งหมดแหละ โอ้ย เจ็บอ่ะ
แล้วอย่างนี้นางเอกจะตอบว่าไงครับ
เขาจะตอบว่า โอ๊ย ข้อเท้าฉันแพงน่ะ นี่นายแกล้งฉันเหรอ แล้วใครเป็นนางเอกจ๊ะ
เออ ก็แอบอยากให้เป็นอยู่นะครับ
แต่บ้านี่ ไม่ต้องมาพูดเลย มาช่วยฉันก่อนเร็ว นี่นาย คิดยังไงกับฉันเนี่ย
คือผม
พูดมาเถอะฉันรับได้
ก็หนักอยู่นะครับ
หนักใจเหรอที่มารู้จักกับฉัน
หนักคุณนี่แหละครับ
อิตาบ้านี่
อุ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวนี้มีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย คุณอลัน เหมาะสมกันดีนี่ อุ้มกันเดินข้างถนนน่ะ
นี่ฝัน ก่อนที่จะพูดอะไรให้เกียรติคุณพรประภาสีด้วยนะ
เป็นหยังต้องให้เกียรติ อ้ายดีนักหรือไง เอาลูกค้ามาเฮ็ดเมียนี่
แล้วมันต่างจากเธอตรงไหน ได้ข่าวว่า เธอก็เอาลูกค้าทำผัวเหมือนกันนี่
นี่แก อ๋อ ต่างสิ ก็ลูกค้าที่แกพูดถึงอ่ะ เขาขับ Z4 เลยนะ ต่างจากเธอ ที่มาเดินข้างทางแบบเนี้ย
นี่
หยุดเถอะ นี่ฝัน เลิกกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่เถอะ หยุดเถอะ อานนท์ อลันขอร้อง
ได้ มื้ออื่นข่อยสิมาเฮ็ดงานอยู่อู่มื้อแรก คันข่อยได้เลื่อนตำแหน่งนะ ข่อยสิไล่เจ้าออกเป็นคนแรก
ผมขอโทษนะครับ
นี่แก ฉันได้ยินมาว่านะ ผู้บริหารคนใหม่อะจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณฝันด้วยนะแก
เออ ใช่ๆ ฉันก็ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันแหละ
นี่นี่นี่ดูดิ คุณฝันอ่ะเขาแต่งตัวสวยมาเพื่อรับตำแหน่งใหม่แล้วนะแก
ตั้งแต่ได้ผัวรวยนี่แต่งตัวดูดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
หืม อิจฉา
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันดี ที่บริษัทของเรา มีหุ้นส่วนคนใหม่มาบริหารงาน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมขอเชิญ โอ้ สิแปลออกบ่ล่ะบัดนี้ ยาวคักแท้ คุณพรประภาศรี ศรีสุขสมหมาย ขึ้นมากล่าวครับ
สวยมากเลยอะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณเหมือนฝัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ
น้องฝันมีอะไรหรือเปล่าครับ อุ๊ย เชี่ย คุณหนูครับ
ฮะ พี่เจ๋งพูดว่าอะไรนะ
คุณเจ๋งคะ รถสปอร์ตที่คุณแม่ให้มาตรวจช่วงล่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าคะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณหนูครับ
เอ้า บักตาเหลืองนี่ มึงคือว่ามึงรวย มึงรวยแต่เขือตัวนี้บัก
โอ้ย มึงก็เบิ่งหนังหน้ากูแน่ เบิ่งเช็คเข้าไปดีๆ หน้ากูแม่นบักพร้าวแห้ง สร้อยนี่ก็สร้อยทอง ชุบสร้อยทองมา ชุบทองมานี่ เหลี่ยมมากๆ มึงเช็คแน่
แล้วเรื่องที่เอาสุนัขขึ้นรถ พี่จะบอกคุณแม่เองหรือให้ฉันบอก
คุณหนูครับ คุณหนูครับ เจ๋งขอโทษครับคุณหนูครับ เจ๋งขอโทษนะครับคุณหนู
เฮ้ย บักอันนี้ มึงหลอกเสียช่วงล่างกูบ่
แกเสี่ยมาแล้วอะ
เสี่ยมาแล้วอะ
อุ๊ย ทำไมแกเดินแบบนั้นอะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาขอพูดสั้นๆ วันนี้ผมได้ยกมรดกให้ลูกชายผมทั้งหมดเรียบร้อย แล้วเขาจะมาดูแลร่วมกับคุณพรประภาศรี วันนี้ลูกผมได้กลับมาจากอเมริกาเรียบร้อยแล้ว
อเมริกาเมืองอะไรคะเสี่ย
อเมริกาฬสินธุ์ <laughs> ขอเชิญคุณอรัญ ภูลาภแง่
ผมอยากจะพูดคำคำหนึ่งกับคนที่ผมรัก และอยากดูแลเขาไปตลอดชีวิต
อ้ายอลัน อ้ายบ่เคยลืมฝันอีหลี
คุณพรประภาศรีครับ กินตำป่ากับผมไปตลอดชีวิตนะครับ
จะกินกันไหม กินกับพี่ไหม จะกินตำไทย หรือว่าตำป่า แต่น้องคนดี ไม่กินปลาร้า เดี๋ยวพี่จะพา ไปกินโรงทาน ไป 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 ไปกันสองคน ไป ไปนะคนดี เดี๋ยวพี่จะพาไปกินของฟรี
เฮ้ย ตื่น
เฮ้ย เสี่ย
มึงมานอนฝันเปียกหยังอยู่นี่ ลุกขึ้นเฮ็ดงาน
ครับ ครับ เงียบจักหน่อยก็บ่ได้บ่ โอ้ เปียกหมด ผู้ใดมาเยี่ยวใส่ส่งกูวะ
เหนื่อยไหม บริหารงานที่นี่
เหนื่อยนิดนึงค่ะ
ร้อนไหม
นิดนึงค่ะ
ตำป่าอ้ายเป็นหมัน เจ้าลืมบ่าวอั๋นได้จั่งใด อ้ายแพ้เขาหม่องใดอยากถามใจน้องนา
ขี้ถามพ่อหาเมียงวะ
เสี่ยคะ ยอดของสัปดาห์นี้ค่ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะ เด็กคนนี้น่ารักจัง ลูกใครคะเสี่ย
ลูกผมเอง น่ารักดีไหม ผมหน้าตาเหมือนกับลูกชายเลยนะ เห็นรูปลูกชายผมไหม นี่ ลูกชายผมเขาใฝ่ฝันอยากเป็นช่างซ่อม